สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็น Verben plus Präpositionen für B2 นะคะ ก็เป็นคำกริยานะคะที่มักจะมาคู่กับคำบุพบทนะคะ โดยที่เจอบ่อยๆนะคะ ก็วันนี้จะดูกันที่คำว่า beglückwünschen zu บวกด้วย Dativ beglückwünschen zu บวกด้วย Dativ นะคะ ความหมายของคำนี้นะคะ beglückwünschen zu บวกด้วย Dativ นะคะ ก็จะแปลว่า ขอแสดงความยินดีกับ ขอแสดงความยินดีกับนะคะ beglückwünschen zu ขอแสดงความยินดีกับนะคะ ตัวอย่างอันที่หนึ่งนะคะก็คือ Ich beglückwünsche Sie zu der Entscheidung โดยคำบุพบท Präposition zu นะคะ zu เนี่ย ปกตินะคะมันจะ Bedeutung เนี่ยมีความหมายเกี่ยวข้องกับ Anlass นะคะ Anlass ที่เป็นงานหรือโอกาสต่างๆนะคะ อย่างเช่น gratulieren zu นะคะ gratulieren zu ก็คือแบบขอแสดงความยินดีนะคะกับ zu เนาะหรือจะเป็น der Glückwunsch der Glückwunsch นะคะ อันนี้ก็เป็นคำนามเนาะ zu ก็คล้ายๆกันเลยนะคะ ถ้ามันมีคำนี้เนาะ beglückwünschen zu ก็ตามด้วย Dativ นะคะ การแสดงความยินดีนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้ zu นะคะ เพราะว่าในความหมายของ zu เนี่ยมันจะใช้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับโอกาสหรืองานที่มีการแสดงความยินดี เช่น การแสดงความยินดีนะคะ gratulieren zu หรือ einladen zu หรือจะเป็น der Glückwunsch zu ตัวอย่างที่สองนะคะ Ich möchte Sie beglückwünschen zu dieser erfolgreichen und mutigen Aktion. Ich möchte Sie beglückwünschen zu dieser erfolgreichen und mutigen Aktion. ฉันขอแสดงความยินดีกับคุณนะคะ ฉันเนี่ยขอแสดงความยินดีกับคุณ แสดงความยินดีกับใครนะคะ ก็ใช้เป็น accusative นะคะ แล้วก็ในตรงนี้นะคะก็จะเป็น Sie เนี่ยก็จะเป็น accusative เนาะ beglückwünschen zu นะคะ ก็คือแสดงความยินดีกับคุณนะคะ ที่ประสบความสำเร็จนะคะ และกล้าหาญนะคะ กับการกระทำที่ประสบความสำเร็จนะคะ และกล้าหาญเนาะ Aktion ก็คือการกระทำนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยมันจะเป็น die Aktion นะคะ การกระทำที่สำเร็จก็จะเป็นมันอยู่หลัง zu ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็น Dativ จาก die ก็เลยกลายเป็น der เนาะก็เลยกลายเป็น dieser erfolgreichen Aktion หรือแบบการกระทำที่กล้าหาญก็จะเป็น zu dieser mutigen Aktion หรือในการเรียงประโยคนะคะ เราสามารถเรียงแบบนี้ก็ได้นะคะ โดยที่ตำแหน่งที่ 2 ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น modal Verben นะ ส่วนตำแหน่งสุดท้ายก็จะเป็น verb ที่เป็น infinitiv เนาะ ก็อย่างเช่น Ich möchte Sie zu dieser erfolgreichen und mutigen Aktion beglückwünschen. Ich möchte Sie zu dieser erfolgreichen und mutigen Aktion beglückwünschen. ฉันขอแสดงความยินดีกับคุณนะคะ กับการกระทำที่ประสบความสำเร็จและกล้าหาญนี้ด้วย หรือนอกจากนี้นะคะ เราก็สามารถเขียนได้อีกแบบหนึ่งนะคะ ในการแสดงความยินดีเนี่ย โดยใช้คำกริยา gratulieren นะคะ ก็จะเป็นคำกริยา gratulieren นะคะ ก็ต้องมาคู่กับ Präposition zu เหมือนกันนะคะ gratulieren zu นะคะ ก็มาพร้อมกับคำบุพบท zu เหมือนกันเลยนะคะ ก็จะกลายเป็น ich möchte Ihnen นะคะ เห็นไหมคะ gratulieren นะคะ มันจะต่างกันตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้จะกลายเป็น Ihnen นะคะ กลายเป็นมากับ Dativ เนาะ แต่ว่า beglückwünschen จะมากับ Akkusativ นะคะ โอเคค่ะ Ich möchte Ihnen zu dieser erfolgreichen und mutigen Aktion gratulieren. Ich möchte Ihnen zu dieser erfolgreichen und mutigen Aktion gratulieren. ฉันขอแสดงความยินดีนะคะ กับคุณนะคะ กับการกระทำที่ประสบความสำเร็จและกล้าหาญนี้ด้วยเนาะ ถ้าสมมุติว่าเรานะคะไม่ใช้ modal verb เนาะ เราก็จะใช้คำกริยาเนี่ยมาไว้ตำแหน่งที่ 2 ได้เลยนะคะ อย่างเช่น Ich beglückwünsche Sie zu dieser erfolgreichen und mutigen Aktion หรือจะกลายเป็น Ich gratuliere Ihnen zu dieser erfolgreichen und mutigen Aktion ฉันขอแสดงความยินดีกับคุณนะคะ กับการกระทำที่ประสบความสำเร็จและกล้าหาญนี้ด้วย ตัวอย่างต่อไปนะคะ ฉันขอแสดงความยินดีกับเธอ กับหล่อน กับงานใหม่ของหล่อนด้วยนะ ก็จะกลายเป็น Ich beglückwünsche Sie zu Ihrer neuen Arbeit. Ich beglückwünsche Sie zu Ihrer neuen Arbeit. หรือเราจะสามารถใช้ gratulieren นะ zu ได้ดังนี้นะคะ โดยที่ gratulieren นะคะ จะบวกกับ Dativ เสมอเลยนะคะ เห็นไหมก็จะกลายเป็น gratuliere ihr นะคะ แต่ว่า beglückwünschen นะคะ ก็จะกลายเป็น accusative เนาะ โอเคค่ะ ไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ Ich gratuliere ihr zu ihrem neuen Job. Ich gratuliere ihr zu ihrer neuen Arbeit หรือจะเป็น zu ihrem neuen Job ก็ได้นะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Er beglückwünscht mich zu meiner Hochzeit. Er beglückwünscht mich zu meiner Hochzeit. เขาแสดงความยินดีกับฉันนะคะ ในงานแต่งงานของฉันด้วย เขาแสดงความยินดีกับฉันในงานแต่งงานของฉันด้วย ถ้าในรูปของอดีตนะคะ เราก็จะเปลี่ยนนะคะ ผันไปเป็นแบบนี้ค่ะ Er hat mich zu meiner Hochzeit beglückwünscht. Er hat mich zu meiner Hochzeit beglückwünscht. นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังสามารถเปลี่ยนคำกริยานะคะ จาก beglückwünschen zu มาเป็น gratulieren zu ได้ด้วยนะคะ ก็จะกลายเป็น Er gratuliert mir zu meiner Hochzeit. Er gratuliert mir zu meiner Hochzeit หรือ Er hat mir zu meiner Hochzeit gratuliert. Er hat mir zu meiner Hochzeit gratuliert. และตัวอย่างต่อไปนะคะ ฉันขอแสดงความยินดีกับคุณกับชัยชนะครั้งนี้ ชัยชนะนะคะก็คือ der Sieg der Sieg ดังนั้นนะคะ ฉันขอแสดงความยินดีกับคุณกับชัยชนะครั้งนี้ก็จะพูดได้ว่า Ich beglückwünsche dich zu diesem Sieg. Ich beglückwünsche dich zu diesem Sieg หรือ Ich gratuliere dir zu diesem Sieg. Ich gratuliere dir zu diesem Sieg.